สวัสดีครับผมพายมิชชิน Channel ครับ วันนี้เราก็อยู่กันที่หน้างาน นิคมโรจนะนะครับผม มากดเสาเข็มนะครับ วันนี้ก็ กด test ไป3ต้นนะครับผมก็ผลปรากฏว่า ลงเสมอดินนะครับผม จะได้แรงพอดีนะครับ อันนี้เป็นเข็ม กลม300มิลลิเมตรนะครับยาว15เมตรท่อนเดียวนะครับผม ดินอยุธยาก็ประมาณนี้ครับผม ใน อุตสาหกรรมนี้ก็มีแบรนด์ดังๆเยอะอยู่เหมือนกันนะครับของไทย มีอิชิตันมี เถ้าแก่น้อยนะครับ แล้วก็เลนะครับผมขนมเล ก็เยอะอยู่ครับผมผมก็ ขับรถผ่านเห็นเพียงเท่านี้นะครับก็เลย ตอบได้ แค่นี้ไปก่อนนะครับ ก็แบรนด์ดังเยอะอยู่อันนี้เป็นของญี่ปุ่นนะครับผมอันนี้เป็นผลิต สายนาฬิกานะครับ อันนี้ ตอนนี้ก็ต่อเติมมาเป็น อีก อันที่สองนะครับผม ในพื้นที่เดียวกันนะครับ โอเคครับผมช่องนี้ก็เป็นช่องการทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักรกับเสาเข็มนะครับผม เพราะว่าบริษัทที่ผมทำงานอยู่นั้นเป็นบริษัทผลิตและจำหน่ายเสาเข็มสำเร็จรูปมอก.ทุกขนาดรูปแบบนะครับมีครบจบที่เดียวนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นเครื่องตอกตุ้มออโต้ระบบไฮดรอลิกเครื่องกด ระบบไฮดรอลิกเสียงไม่ดังไม่สะเทือนนะครับ เหมาะสำหรับ ทำงาน เงียบๆนะครับผมเสียงไม่ดังไม่สะเทือนอันนี้ก็ห้ามรบกวนนะครับสะเทือนก็ไม่ได้ครับ เป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะครับผมโอเคครับยังไงก็ฝากกดติดตามเพื่อรับ ความรู้จาก คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็พอสังเขปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีโชคดีครับ นึกถึงงานก่อสร้างเสาเข็มคุณภาพนึกถึงเราครับ